สวัสดีครับ นักล่าจากทีมท่องเที่ยวไทย Thailand travel Team ท่องเที่ยวธรรมชาติโบราณสถาน วันนี้เราจะพาไป อุทยานธรรมเขานาในหลวง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปกันเลยครับ ไป พิกัดอุทยานธรรมเขานาในหลวง ตั้งอยู่ที่อำเภอพนม จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นภูเขาที่ไม่สูงนัก แต่ว่ามีเจดีย์อยู่หลายองค์ และด้านบนมีภูเขาที่งดงามนะครับ และที่สำคัญเป็นสถานปฏิบัติธรรมด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับ
ว้าวเจดีย์เยอะเลยเฮ้ย ในหลวงนะ นึกถึงที่ลำปาง เขาหน้าในหลวง ชื่อแปลกดี ทางนุ่งทางขึ้นด้านหลังอีกนะ ก็จะใช้แรง ได้ออกเหงื่อเล็กน้อยนะครับ ว้าว บันไดสุดท้ายมีแก้วแตกนะเรามาระวัง
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานท่องเที่ยวไทยเรามาเยือน ที่เจดีย์ทุ่งนาในหลวงนะครับ เป็นศิลาแลง ก็แปลกดีนะครับผม ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศของวัดเฉลิมพระเกียรติที่ลำปางนะที่มีเจดีย์ นั่นเป็นเจดีย์ไฟ <laughs> อันนี้เจดีย์จริงนะครับผม นี่ครับเป็นศิลาแลงด้วย ว้าว แจ่มเลย โอ้มีหลายองค์นะครับเจดีย์ อยู่ด้านบนครับ ไม่ธรรมดา วัดที่ไม่ธรรมดา สำคัญเหนื่อยด้วย เหนื่อยพอประมาณ ว้าว ว้าวเป็นศิลาแลง ดูสิชันปรี๊ดเลยสร้างกันได้ รองเท้ามา ว้าว ว้าว แปลกกาย แปลกใจ ก็จะมีคนสร้างศิลปะทางด้านพุทธศาสนากันตลอดนะ เมืองไทยเรา
ว้าว อืม ประทับใจเลย ศิลาแลง ใช่กับศิลาแลง เออ เออ แปลกดี สร้างเรื่อยๆนะชอบศิลาแลงที่สุด ว้าว ทีมท่องเที่ยวไทยค่อนข้างจะประทับใจกับที่นี่มากๆนะครับผม เราเคยจะมากันหลายรอบแล้วและนี่ได้ มีโอกาสมาถึงแล้วคราว ครั้งนี้เราได้มาถึงแล้ว ประทับใจ ดูครับดูบรรยากาศ ทำทางเดินระหว่างเขาไปได้ ครับ ว้าวดู ว้าว ยอด ว้าว ดอกไม้สวยมาก อะไรเขาเลย งดงาม ไปแล้วเรา ทีมงานท่องเที่ยวไทยเราขอลาไปก่อนนะครับ งดงามยิ่งนัก ระวังกระจกไอ้มันแตกนะ กับข้างบนมันจะมีที่กระจกแตกอยู่
พุทธวจนะวันนี้ ข้าพเจ้าจะกล่าวถึงพระสูตรที่ข้าพเจ้าได้ยินมา เรื่องอนุตตริยหกประการ คือการกระทำหกอย่างอันประเสริฐคือ การได้เห็น การได้ฟัง การได้ศรัทธา การได้ศึกษา การได้บำรุง และการได้ระลึกถึง สาธุ สะสมสุตตะ เจริญทางโลกและทางธรรม มาสะสมสุตตะด้วยกันนะครับ